ครับมานำเสนอแชมป์ เอ็ม เอ็กซ์ หกสองห้าห้า เกียร์ shuttle ครับ นี่ครับอาบน้ำใหม่ๆแล้วครับสวยๆราคาไม่แพงนะครับ นี่ครับ ใช้งานได้ปกติครับ นี่ครับสวยๆครับ ไม่แพงครับราคาไม่แพงครับ ใช้ได้ทุกอย่างครับทุกระบบครับ ของเหลวถ่ายเรียบร้อยแล้วครับ เปลี่ยนถ่ายให้อย่างดีครับ นี่ครับ ยางอยู่ประมาณนี้ครับยางหลัง ยางหลังขอบยี่สิบแปดครับ สิบสี่ขีดเก้า ขีดยี่สิบแปดครับยางหน้า ยางหน้านี่เบอร์ยี่สิบสี่ครับผม นี่ครับ ครับสวยๆครับ นี่ครับ นี่ครับสนใจโทรสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก สอง ห้า รถอยู่ อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับผม ให้ลองติดเครื่องดูครับ นี่ครับติดง่ายครับ นี่ครับ สนใจสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า หก สอง ห้า นี่ครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับสวยๆแจ่มๆครับใช้งานได้ปกติครับ นี่ครับนี่ครับ โทรมาได้ครับโทรสอบถามได้ครับ ราคา สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ ขอลองได้นิดหน่อยครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ